อดีตหลวงพ่ออลงกตแล้วก็หมอบีสรุปสุดท้ายเมื่อวานนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับบอกว่าเป็นคดีที่มีโทษสูงแล้วก็เกี่ยวข้องกับเงินมหาศาลเลยทีเดียวก็กลัวว่าเดี๋ยวให้ประกันตัวออกไปเนี่ยอาจจะหลบหนีหรือว่าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานได้ก็นอนคุกยาวเลยครับผลัดแรกฝากขังไปสิบสองวันด้วยกันแล้วที่น่าตกใจคุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ออกมาเป็นข่าวใหญ่โตเพราะอะไรรู้ป่ะ นารีพิฆาตแม่เห็นบอกว่าน่าจะเป็นสาวคนสนิทของหมอบีเนี่ยที่เป็นคนออกมาแฉเรื่องนี้ครับเมื่อวานนี้ประมาณสิบโมงเช้าตำรวจกองปราบคุมตัวอดีตหลวงพ่ออลงกตและก็หมอบีครับ ออกจากศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปฝากขังที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ โดยหลวงพ่ออลงกตนะครับ อ่าตอนนี้ต้องเรียกว่าทิศอลงกตแล้วสินะโดนคดีทุจริตยักยอกเงินเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินส่วนหมอบีครับโดนคดีสนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังยักยอกทรัพย์และสนับสนุนเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และร่วมกันฟอกเงิน ระหว่างที่คุมตัวทั้งคู่ขึ้นรถตำรวจนะครับ เท่าที่สังเกตนะหมอบีเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยส่วนอดีตหลวงพ่ออลงกตโอ้โหเดินยิ้มแฉ่งออกมาเลยครับ โอ้ยิ้มตลอดเลยคุณผู้ชมครับทั้งๆที่ถูกแจ้งข้อหาหนักขนาดนี้นะเมื่อวานนี้เท่าที่สังเกตนะครับก็คืออดีตหลวงพ่ออลงกตเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวและก็กางเกงห้าส่วน ออกจะเป็นเหมือนสีกลักนะแล้วก็มีผ้าคลุมอีกผืนหนึ่งเป็นสีเหลือง ยิ้มตลอดเวลาคุณผู้ชมครับดูสิครับไม่เหมือนคนที่โดนคดีอยู่เลยอ่ะ โดยตำรวจบอกว่าอดีตหลวงพ่ออลงกต ยังให้การเป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ส่วนหมอบีเช่นเดียวกันครับก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างว่ามีหลักฐานที่จะมาหักล้างการกระทำความผิดครั้งนี้ได้ หลังจากนั้นครับพอไปถึงศาลอาญาคดีทุจริต ปรากฏว่าเท่าที่ สังเกตมาครับอดีตหลวงพ่ออลงกตไม่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวไม่ขอประกันตัวครับแต่หมอบีเนี่ยให้ทนายความยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่สุดท้ายศาลไม่ให้ครับ ศาลไม่ปล่อยตัวครับเพราะว่าบอกว่ามีอัตราโทษสูงสำหรับคดีนี้มูลค่าทรัพย์สิน ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมีมูลค่าสูงก็กลัวว่าจะหลบหนีแล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างๆอนุญาตให้ฝากขังผลัดแรก เป็นเวลาสิบสองวันครับก็คือนับตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันที่เจ็ดกันยายน และก็ให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวทั้งคู่ ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปนะครับ ก็คือเมื่อคืนนี้ก็น่าจะนอนเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นคืนแรก ขณะเดียวกันครับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรุญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
คือ จากหลักฐานที่เรายึดได้เมื่อวานเนี้ย
ได้ออกมาแถลงความคืบหน้าคดีนี้บอกว่า
นะครับตอนนี้เรากำลังคัดแยกหลักฐาน เพราะว่ามันมีข้อมูลเนี่ย
มีหลักฐานจำนวนมากที่ยึดมาได้ครับกำลังคัดแยกอยู่เพราะว่า
เยอะมากนะครับในเรื่องของของ
ข้อมูลมันเยอะจริงๆอ่ะ
ของพยานหลักฐานที่เรายึดมาเพราะฉะนั้นเรากำลัง
แล้วก็พบเงินสดจำนวนมหาศาล มีปืนอีกสองถึงสามกระบอกอสังหาริมทรัพย์ที่ดินแล้วก็เอกสารต่างๆจำนวนมาก
คัดแยกให้ให้อยู่ในหมวดหมู่แล้วก็ ดำเนินการเพื่อตรวจสอบต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมเมื่อวานนี้นักข่าวก็แบบว่า ยังเป็น ข้อสงสัยอยู่หลายอย่างว่าตกลงแล้วเรื่องนี้ มันแดงออกมาได้ยังไงมีใครออกมาแฉหรือเปล่าและข่าวลือก่อนหน้านี้ก็คือน่าจะมีสาวคนใกล้ชิดของอดีตหลวงพ่ออลงกตออกมาแฉหรือเปล่า
หมอบีใช่ไหม หมอบีหมอบี อ่าอ่าหมอบีเนี่ย
พอเจอบิ๊กเต่าก็เลยสอบถามเลยครับบอกว่าตกลงใครกันแน่สรุปสุดท้ายบิ๊กเต่าบอกว่า
นะครับก็ มีคนใกล้ชิดนะครับที่ที่ที่เราไป
เรื่องนี้มันแดงเพราะว่าคนใกล้ชิดของหมอบีต่างหาก
ไปพบหรืออะไรก็มีคนใกล้ชิดก็คือ
ที่ออกมาแฉครับ โดยบอกว่า
อ่าอยู่สามคน
มีสาวคนใกล้ชิดทั้งหมดสามคน
แล้วก็มีมีใกล้ชิดห่างๆอีกหนึ่งคน
และก็สาวคนสนิทห่างๆอีกหนึ่งคน
นะครับก็อยู่ในบ้านวันนั้นอยู่ในบ้าน
ทั้งหมดอยู่ในบ้านในวันที่ตรวจค้น
คนใกล้ชิดทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในบ้านวันที่เราค้น
และก็บอกว่าโอ้โหหมอบีเนี่ยสามารถที่จะไปเกลี้ยกล่อมให้ผ
นะครับก็ เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับแตู่ก็ไม่ไม่ลงรายละเอียดดีกว่า
หญิงสี่คนเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกันได้เพราะว่าสามารถสะกดวิญญาณทุกคนให้เชื่อว่า ทุกคนเป็นพี่น้องอยู่ร่วมกันตั้งแต่ชาติปางก่อนไง
ก็ เป็น
บิ๊กเต่าบอกว่า
คนที่
หมอบีนี่เป็นคนเก่งมากนะ
อยู่ด้วยกัน
โน้มน้าวคนให้อยู่ได้สามารถเข้าใจกันได้อะ
นะ อีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเลขา
ส่วนนักข่าวก็ถามต่อบอกว่าแล้วมีนักร้องสาวชื่อดังอยู่ในบ้านด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ น่าจะมีปัญหา ขัดแย้งกันภายใน
บิ๊กเต่าบอกว่าวันที่เข้าไปจับกุมหมอบีเนี่ยเห็นแวบๆอ่าเห็นแวบๆนะ
ก็เลย มีการพูดถึงเรื่องที่มันผิดปกติอะไรต่างๆ
แต่ความที่มาแตกเพราะว่าโลกใบที่สี่ของหมอบีเนี่ยกำลังขยับเข้าไปในวงจร
ก็
แต่น่าจะโดนแรงเสียดทานครับก็เลยทำให้มีปัญหากัน
เห็นอะไรความไม่เป็นธรรมอะไรพวกนี้ก็ ก็ประมาณนั้น
สุดท้ายก็เลยออกมาแฉ แต่คนที่แฉไม่ได้แจ้งความนะแค่มาให้ข้อมูลกับตำรวจเท่านั้นเอง
ไม่หรอกครับก็เป็นเรื่องของ อ่าตำรวจเขาสอบสวนปากคำก็มี
ซึ่งตำรวจได้สอบสวนและก็สอบปากคำ พบว่ามีการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ
คือ จากหลักฐานที่เรายึดได้เมื่อวานเนี้ย
สรุปสุดท้าย
นะครับตอนนี้เรากำลังคัดแยกหลักฐาน
ความแตกเพราะว่าเป็นความขัดแย้งกันเองของสาวคนสนิทของหมอบีไง
เพราะว่ามันมีข้อมูลเนี่ย เยอะมากนะครับในเรื่องของของ
ปัญหามาจาก การปันความรักไม่เท่ากัน
ของพยานหลักฐานที่เรายึดมา
การบริหารงานของหมอบีก็เลยยังไม่ดีพอครับ
เพราะฉะนั้นเรากำลัง คัดแยกให้ให้อยู่ในหมวดหมู่แล้วก็ ดำเนินการเพื่อตรวจสอบต่อไปนะครับก็มีคนใกล้ชิดก็คือ อยู่สามคน แล้วก็มีมีใกล้ชิดห่างๆอยู่อีกหนึ่งคน นะครับก็อยู่ในบ้านวันนั้นอยู่ในบ้านคนใกล้ชิดทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในบ้านวันที่เราค้น ก็เอาเอาเป็นว่า หมอหมอบีสามารถสะกดวิญญาณทุกคนให้เชื่อหมอบีได้ โดยการเขียนหนังสือว่าทุกคนเนี่ย เป็นพี่น้องอยู่กันมาแต่ชาติปางก่อนอะไรพวกนี้การบริหารงานหมอบียังไม่ดีเท่าเท่าไหร่ นะในส่วนหนึ่งก็บริหารบริหารถือว่า ผมก็อยากไปเรียนรู้ วิธีการของเหมือนกันนะครับแต่ก็น่าจะความสามารถไม่พอ นะครับน่าจะความสามารถไม่พอแล้วเห็นแล้วก็ฟังแล้วก็ตกใจแต่ไม่อยากจะพูดออกมามันจะเป็นเรื่องของเสียหายก็มีคนใกล้ชิด
แม่บิ๊กเต่าบอกว่าจากไปเรียนรู้นะฮะวิธีการที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อว่าโอ้โหเป็นพี่น้องกันเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันได้หรออะไรอย่างงี้
อืมนะคะ
เนาะ เต่าก็มีการตั้งข้อสังเกตต่อครับบอกว่าเรื่องของการจับกุม อดีตหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเดิมทีเคยเห็นใช่ไหมตอนไปเรียรายเงินไปขอรับบริจาคตามที่ต่างๆเนี่ยจะต้องนั่งวีลแชร์
ค่ะ ค่ะ ใช่
เหมือนเดินไม่ได้เอ้าแต่เมื่อวานนี้เดินปลอเลยครับ
ก็มีคนพยุงอยู่แหละแต่ก็เดินได้อะ
อ๋อ นะบิ๊กเต่าตอบบอกว่า เราต้องมองเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับว่าเป็นอลงกตการละครนะเพราะว่าเป็นการแสดงละครทั้งนั้นเลยเพื่อให้คนสงสารบริจาคเงินกันเข้ามาครับ แล้วไอ้เรื่องที่บอกว่าในอดีตเนี่ยเคยไปร่วมเขียนแบบตึกเปโตรนัสของมาเลเซียตึกแฝดอะ สรุปสุดท้ายเมื่อวานนี้หลายเพจหลายสำนักข่าวก็บอกนะว่าไม่ได้ไปเขียนแบบหรอกไปเป็นกรรมกรก่อสร้าง นะก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันต่อฮะขณะเดียวกันครับเส้นเงินในวัดพระบาทน้ำพุหลักพันล้านบาทเนี่ย คือมีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่านบัญชีต่างๆเนี่ยจะสามารถตามกลับมาได้หรือเปล่านักข่าวก็ถามบิ๊กเต่าบิ๊กเต่าบอกว่าจากการตรวจสอบเส้นเงินนะครับมีเงินหมุนเวียนในเรื่องของการเบิกถอนพอจะเห็นคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการประมาณสามสิบคน ที่ทำงานใกล้ชิดนะครับของอดีตหลวงพ่ออลงกตและก็เชื่อว่าเงินน่าจะผ่านบัญชีวัดหลายพันล้านบาทเรื่องนี้ครับปปงตรวจสอบเบื้องต้นแล้วและหลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะขยายผลต่อไปยืนยันว่าใครที่เข้ามาเกี่ยวพันกับเส้นเงินเหล่านี้จะโดนข้อหาฟอกเงินตามไปด้วยนะครับ
เราได้ตรวจสอบเส้นเงินสัมพันธ์นะครับเส้นเงินสัมพันธ์ก็คือ มีเงินเนี่ยหมุนเวียนในในในเรื่องของการเบิกถอนเนี่ย นะครับซึ่งซึ่งเราพอเห็นคนที่มาเกี่ยวข้องในขบวนการเนี้ย ประมาณ สามสิบคนบวกลบ เพราะเพราะฉะนั้น เส้นเงินที่มันไปสัมพันธ์กันตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปทำต่อนะครับไปขยายต่อ เราเชื่อว่า เงินเนี่ยน่าจะ ผ่านบัญชี ทั้งทั้งเงินสดทั้งอะไรเนี่ย หลายพันล้านบาทนะครับ
มูลนิธิ
โฟกัสที่โลกหลายใบของหมอบีแน่นอนเราถามคนสนิทก็คือคุณเต่าเนี่ยแหละค่ะโอ้โหรู้จักกันดีนะเพราะว่าทำช่องอะไรมาด้วยกันนะสนิทกันแล้วก็ปัจจุบันก็ทำงานในร้านนาถาด้วยอะค่ะ ก็เคยเตือนเหมือนกันเต่าบอกว่าเคยเตือนเหมือนกัน เพราะเห็นว่าหมอบีเป็นคนสาธารณะเตือนเรื่องผู้หญิงเนี่ยแหละพูดง่ายๆเออเพราะว่าจะทำอะไรแล้วมันเสื่อมเสียอาจจะเสียไปถึงหลวงพ่อคือใจคุณเต่าเมื่อวานนี้ก็เหมือนกับพยายามจะแชร์ว่าสนิทนะรู้จักนะแล้วก็เสียใจและร้องไห้ด้วยนะ ร้องไห้เพราะว่าเหมือนรักเหมือนคนในครอบครัวที่เห็นทั้งหลวงพ่อสึกเลยแล้วก็บีเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียใจแหละแต่สุดท้ายแล้วนั่นแหละค่ะไม่ได้รู้ทุกเรื่องของทั้งคู่แต่ก็เคยเตือนเรื่องผู้หญิงเหมือนกันแล้วหมอบีพยายามจะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร เออ บอกแต่ว่าเมียไม่ได้ว่าอะไรไม่มีปัญหาซึ่งในโลกหลายใบของหมอบีอ่ะก็จะมีน้องเนาะน้องคุกกี้อ่ะที่เราทราบกันดีอยู่อ่ะที่บิ๊กดาวบอกเห็นแวบๆในบ้านนะนะ
อืม
เป็นเจ้าของรถด้วยคันที่เป็นประเด็นน่ะ
อืม
คันนี้แหละค่ะที่เราชี้ให้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เออแล้วยังมีอีกนะนอกจากเลขาคนสนิทที่อยู่ในบ้านนะคุณมีส่งไปเรียนอีกที่เยอรมันคนนึงออสเตรเลียอีกคนนึง
โอ้โห อืม
เต่าเคยทักไปว่าเฮ้ยส่งน้องเรียนเมืองนอกขนาดนี้เลยเหรออยากเรียนอะไรส่งให้หมดอ่ะแล้วเวลาให้เงินอ่ะไม่ได้โอนให้นะให้เงินเป็นก้อนๆเป็นเงินสดอ่ะ
อืม อืม
เอาเงินสดให้น้องไปอ่ะ ก็ก็ทักไปเหมือนกันหมอบีบอกว่าเงินส่วนตัวสุดท้ายเรื่องก็มาแดงก็มาแตกว่าเงินทั้งหมดน่าจะเป็นเงินจากบัญชีใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลชื่อปรากฏชัดมากฟังดูค่ะ
ไปเรียนอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าคนที่ไปบ่อยๆอ่ะยี่สิบสามสิบคนก็รู้เป็นปกติเนี่ยมีอยู่สามท่านก็คือพี่บีแล้วก็ภรรยาแล้วก็น้องอีกคนหนึ่ง
น้องอีกคนนี้คือเข้ามาอยู่นานหรือยังฮะ
ปีหนึ่งก็บ้านบ้านเสร็จก็มาอยู่อะครับบ้านน่าจะเสร็จประมาณปีหนึ่งนะครับก็บอกเป็นลูก เป็นลูกแล้วเหมือนกับว่ามันมีการมีการไปไปคุยไปบอกกับ พี่ๆที่ติดอาสา หลายคนแบบว่าเป็นเหมือนเป็นเป็นลูกชาติที่แล้วเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอดีตชาติประมาณอย่างเงี้ยครับ เรื่องราวที่เขาเข้าใจกันเนี่ยเหมือนกับน้องน้องเลขาอย่างเงี้ยก็ อันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่เหมือนกับน้องเลขาก็ ทางทางเนี้ยเขาก็แบบเหมือนกับคุยกันว่าน้องอาจจะแบบไม่พอใจก็เลยแบบ นำเรื่องไป เหมือนไปไปเข้าแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่
เออเรื่องบ้านนะหลายท่านน่าจะพอทราบแล้วแหละบ้านดำเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าซื้อสามสิบล้านเนาะตอนออกออกขนกระแสบอกสามสิบล้านแต่จริงข้อมูลเขาก็ได้มาซื้อสามสิบล้านแต่ว่าตกแต่งอีกสี่สิบล้านก็เป็นเจ็ดสิบล้านละค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นช่วงเมษามีการโอนเป็นชื่อหลวงพ่อด้วยนะ
อืม
เป็นชื่ออลงกตเนี่ยแหละค่ะเออ จริงๆก่อนหน้านั้นอีกโอนรถสามคันให้ด้วยเพราะว่าตามข่าวก็คือหลวงพ่อมารู้ว่ามีการยักยอกเงินออกไปก็ไปตามถามบีเขาก็เลยต้องโอนรถแล้วก็โอนบ้านไปชื่อหลวงพ่อแล้วหลังจากนั้นก็มาแก้ไข แก้ไขอีกทีก็คือเป็นสัญญาแนบท้ายอ่ะบอกว่าถ้าหากว่าโอนไปให้แล้วบ้านหลังนี้ต้องเป็นสำนักวิปัสสนาเท่านั้นห้ามทำสิ่งอื่นและถ้าหากว่าหลวงพ่อตายพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยถ้าหลวงพ่อตายกรรมสิทธิ์จะต้องโอนกลับมาเป็นของบีเท่านั้นนั่นแหละค่ะมันก็มีความแหม่งๆในเรื่องเอกสารตรงนี้ซึ่งหลักฐานก็ชัดด้วยนะคะ ทีนี้ ก็คือมีข้อมูลว่าก่อนหน้าที่จะโดนจับกันเนี่ยแหละค่ะไปเจอกันที่ร้านนาถาหลวงพ่อไปทวงตังค์อีกสิบล้าน เออถามว่าสิบล้านน่ะหายไปไหนบีก็เหมือนกับสารภาพบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะพยายามหามาคืนหลวงพ่อก็กลัวว่าจะไม่ได้คืนเนาะไปหาในทุนใครก็ไม่รู้คนนึงมา
อืม
ก็คือเอาสิบล้านให้หลวงพ่อในทุนคนนี้เอาสิบล้านให้หลวงพ่อแล้วให้บีอ่ะรับสภาพหนี้กับในทุนคนนี้ก็คือใช้หนี้ในทุนคนนี้แทน
อืม
ซึ่งเรื่องราวก็นั่นแหละค่ะมันก็มาแดงโหประจักษ์ชัดคาตาเลย
นะ
อืม
ล่าสุดเห็นอาจารย์ตรินพลรักษานักอาชญาวิทยาเนี่ย
อืม
โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่าคุณตำรวจครับมีคนแกล้งเป็นพยานด้วยครับ
ค่ะ
พูดถึงใครก็ไม่รู้พูดถึงใครก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วเมื่อเจ็ดชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมครับหนึ่งใน คนที่ตกเป็น ข่าวว่าเป็นสาวคนสนิทของหมอบีเนี่ยก็คืออดีตเกิร์ลกรุ๊ป
อืม
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ออนอุ๋งใช่ไหมออนอุ๋งเนี่ยนะฮะสามารถพูดได้แล้วเพราะว่าเธอโพสต์ใน
ใช่
ไอ จี Story นะครับเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดเนี่ย ผมขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะ
อืม
จะได้ไม่ผิดแปลกไปจากสิ่งที่เขาโพสต์นะบอกว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นมีหลายคนพูดถึงออนในทำนองว่าออนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพี่บีออนอยากบอกตรงนี้ด้วยหัวใจว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเลยค่ะออนรักและเคารพพี่บีและภรรยาของพี่บีเหมือนพ่อกับแม่ที่คอยให้กำลังใจและดูแลออนเสมอมาข่าวบิดเบือนที่แพร่ไปทำให้ออนเสียใจและได้รับผลกระทบมากทั้งชื่อเสียงและจิตใจของออนเองรวมไปถึงคนรอบข้างที่ออนรักวันนี้ออนอยากบอกตรงๆว่าออนอยากให้ทุกคนที่รักและเชื่อมั่นในตัวออนได้เข้าใจและอยู่ข้างๆออนในวันที่ออนกำลังลำบาก ออนขอความกรุณาจากทุกคนช่วยหยุดการส่งต่อหรือพูดถึงในทางที่ไม่จริงเหล่านี้ด้วยนะคะ และเพื่อปกป้องตัวเองออนจำเป็นต้องให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ออนในช่วงเวลานี้จริงๆค่ะนะ
อืม
ก็ อาจจะต้อง เดี๋ยวสืบสาวเล่าเรื่องกันต่อนะคือในมุมของเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์แบบนี้แต่ในมุมของตำรวจก็คงจะไม่ได้หยุดเท่านี้เพราะว่าอ่ะก็ต้องยอมรับว่าที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็คือ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่หมอบีเนี่ยเหมือนซื้อรถซูซูกิ จิมนี่ให้นั่นแหละไอ้คันที่ล้านกว่าบาทนั่นแหละฮะก็เดี๋ยวดูว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าเนาะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะ
อืม ค่ะ ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏบิ๊กเต่าบอกแล้วว่าเป็นเรื่องผู้หญิง
อืม
บุคคลที่สี่ที่บริหารจัดการได้ไม่ดีพอออกมาแฉ
อืม
นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องรักกี่เศร้าก็ว่ากันไปแล้วกันแต่จริงๆ คนหนึ่งที่อยากจะให้ออกมาพูดข้อมูลก็คือเมียหมอบีเนาะ
อืม
เออแต่ก็คงไม่พูดหรอกค่ะ
อ่า
หรือไม่ก็ต้องตามดูกันต่อไปเรื่องนี้ก็ยาวๆแล้วค่ะเพราะว่ามีคนที่เข้าข่ายเชื่อมโยงคดีอีกสามสิบคนที่รอเปิดรายชื่อ
ใช่ใช่
เร็วๆนี้รายชื่อปรากฏแน่นอนคุณผู้ชมเรื่องนี้ยาวจริง